Mustard Seed Podcast ใครมีหูจงฟังเถิด
The key ingredients to a healthy relationship. Love Recipe. สวัสดีนะครับ ยินดีต้อนรับสู่พอดแคสต์ Love Recipe นะครับกับผมนะครับอาจารย์วาระมีชูธนหรือพี่ไลฟ์นะครับที่ทุกคนรู้จักกันก็วันนี้อยากจะมาเปิดมุมมองคุยเปิดใจกันในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะฮะในทุกแง่ทุกมุมและอยากจะให้ทุกคนได้รู้สึกว่ามีรุ่นพี่คนหนึ่งที่คอยให้คำปรึกษาได้เพราะว่าตัวพี่เองก็ผ่านมาเยอะแล้วนะครับพี่ก็อยากจะบอกว่าในการที่พี่เป็นผู้ให้คำปรึกษาเนี่ยจริงๆหลาย episode ที่เราทำผ่านมาเนี่ยเราพูดถึงเรื่องของความรักความสัมพันธ์แต่มันมีว่าน้องๆหลายคนที่เขียนเข้ามาว่า มีเรื่องของคนโสดไหมนะฮะก็เลยอยากจะยกประเด็นเรื่องของคนโสดมาถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่แบบ เซ็งที่มีคู่รักอยู่รอบตัว อิจฉาตาร้อนแผ่วๆนะครับแล้วก็พอถึงวันวาเลนไทน์ก็คือปิดสื่อทุกอย่างนะฮะไม่อยากจะเห็นอะไรเลยผมอยากจะบอกว่าพอดแคสต์นี้ episode นี้เป็นของน้องจริงๆเพราะว่ามีน้องหลายคนทีเดียวที่แบบคิดว่าการเป็นโสดเนี่ยเป็นสิ่งที่อาจจะเป็นคำสาปแช่งขององค์พระผู้เป็นเจ้านะฮะในชีวิตของน้องหรือว่าน้องอาจจะไม่มั่นใจว่าเดี๋ยวนะการเป็นโสดมีคนเคยบอกหนูว่าเป็นของประทานฝ่ายจิตวิญญาณนะฮะก็อยากจะวันนี้อยากจะมาทำความเข้าใจปรับมุมมองว่าเฮ้ยน้องจริงๆการเป็นโสดมันดีหรือไม่ดียังไงมันมีส่วนที่พระคัมภีร์อยากจะให้เราเป็นหรือเปล่าหรือว่าในวันนี้เราจะมาคุยกันใน Love Recipe พร้อมยังครับไปด้วยกันเลยอยากจะบอกผมเคยจัดงานงานหนึ่งที่โบสถ์เรียกงานนั้นว่าโสดไม่ใช่โรคแต่งไม่ใช่ยาคืออยากจะบอกว่าหลายคนทีเดียวมองนะว่าใครเป็นโสดนะอีนี่มันเป็นอะไรเนี่ยใช่ไหมหรือไอ้นั่นแปลกหรือเปล่า weird nerd อะไรว่าไปนะแต่จริงๆแล้วความเป็นโสดมันเป็นสถานภาพที่คนที่แค่ยังไม่ได้แต่งงานแค่นั้นเองมันไม่มีอะไรแปลกหรือผิดปกติจริงๆมีคนโสดเยอะกว่าคนแต่งซะด้วยซ้ำหลายคนในโลกนะครับหลายคนที่ไม่มีแฟนสักทีหลายคนที่ถามคำถามเหล่านี้กับตัวเองอาจจะมอง มุมมองด้วยความเป็น bias นิดหนึ่งบอกว่าทำไมพระเจ้าถึงไม่ประทานคู่พระพรให้หนูทำไมพระเจ้าเกลียดหนูขนาดนั้นเลยเหรอหรือหนูมีความผิดปกติเป็นง่อยเปลี้ยอะไรหรือเปล่านะอยากจะบอกว่าการไม่ได้แต่งงานเนี่ยจริงแล้วไม่ได้เป็นสิ่งที่ผิดปกติหรือไม่ได้เป็นสิ่งที่เรียกว่าน่ารังเกียจนะจริงๆพี่แต่งงานมา16ปีแล้วนะมีแฟนมา12ปีรู้จักกันกับแฟนมาประมาณ28ปีถามพี่ว่าพี่อยากเป็นโสดไหม <coughs> ตอบไม่ได้นะครับในพอดแคสต์นี้เดี๋ยวไว้หลังไมค์นะฮะแต่ว่าอยากจะบอกว่ามันมีทั้งข้อดีและข้อเสียด้วยในการที่เราจะแต่งงานและยังมีข้อดีข้อเสียด้วยในการที่เราเป็นโสดไหน ใครที่ฟังพอดแคสต์นี้อยู่และเป็นโสดยกมือขึ้นสูงๆครับอยากจะให้น้อง <laughs> ออกทีมงานรีบยกมือเลยนะฮะอยากจะให้น้องภูมิใจว่าน้องเป็นโสดเพราะอะไรรู้ไหม เพราะอยากจะบอกว่าในพระคัมภีร์เนี่ยพูดถึงเรื่องนี้ไว้อย่างชัดเจนมากก่อนอื่นพี่อยากจะเคลียร์ความเข้าใจก่อนความเป็นโสดที่คนบอกว่าเป็นของประทานจากพระเจ้าใช่หรือไม่ตอบครับ อ้าวไม่มีใครตอบเลยเพราะพูดอยู่คนเดียวนะฮะพอดแคสต์มันไม่มีaudience two way นะครับการที่เป็นโสดนั้นจริงๆแล้วไม่ได้เป็นของประทานจากพระเจ้า ทำไมรู้ไหมครับหลายคนอาจจะเข้าใจผิดว่าการแต่งงานหรือการเป็นโสดเป็นของประทานจากพระเจ้าผมอยากจะบอกว่ามันไม่ใช่เพราะว่ายังไง การแต่งงานหรือการไม่แต่งงานเอาจริงๆถ้าเป็นของประทานจากพระเจ้าพระเจ้าจะประทานมาโดยปริยายเราไม่มีสิทธิ์เลือก ทุกของประทานของพระเจ้าจะมาถึงเราโดยที่เราไม่รู้พระเจ้าจะให้อะไรเราเราไม่มีสิทธิ์เลือกแต่การแต่งงานหรือการเป็นโสดมันเป็น choice ของเราหลายคนกำลังพูดในใจบอกแต่หนูไม่ได้เลือกจะเป็นโสด พระเจ้าแต่อยากจะบอกว่า หลายคนคุณสามารถเลือกที่จะแต่งงานได้ไหมคุณก็เลือกได้ แสดงว่าการที่คุณเป็นโสดนั้นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งในการ choice ของคุณคุณอาจจะไม่ได้เลือกตอนนี้หรือคุณอาจจะไม่ได้เลือกการที่คุณจะแต่งงานตอนอายุ14นั่นก็เป็น choice ของคุณเพราะฉะนั้นอย่างแรกเลยถ้าเกิดเรากลับไปดูในของประทานฝ่ายจิตวิญญาณไม่ว่าจะเป็นโรมบทที่12ไม่ว่าจะเป็น1โครินธ์บทที่12ไม่ว่าจะเป็นเอเฟซัสบทที่4หรือ1เปโตรบทที่4อยากจะบอกว่าทุก list เกี่ยวกับของประทานในพระคัมภีร์ไม่มีเกี่ยวกับของประทานของการเป็นโสดภาษาอังกฤษใช้คำว่า the gift of celibacy หรือว่าการที่แบบเป็น singleness เงี้ยอยากจะบอกนะว่าถึงแม้ว่าอาจารย์เปาโลจะหนุนใจบอกเฮ้ยอยากให้ทุกคนเป็นแบบข้าพเจ้าผมก็เข้าใจว่าอาจารย์เปาโลเนี่ยให้ความคิดเห็นว่าการเป็นโสดในความคิดของอาจารย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแต่ไม่ได้หมายความว่าเป็นกฎหมายของพระเจ้าถ้าคุณเป็นโสดคุณบาปไม่ใช่ของประทานของพระเจ้า มาโดยการที่เราไม่ได้เลือกเองอีกอย่างหนึ่งของประทานของพระเจ้าทุกของประทานฟังดีๆนะครับของประทานของพระเจ้าทุกของประทานต้องเป็นของประทานที่ถูกใช้ได้ในโรมบทที่12ข้อที่6แน่นอนถ้าคุณมีของประทานนั้นพระคัมภีร์บอกว่าจงนำไปใช้แต่ถ้าเกิดคุณมีของประทานการเป็นโสดแต่คุณแต่งงานแล้วคุณใช้ไม่ได้แสดงว่าไม่ใช่ของประทานจากพระเจ้าเพราะฉะนั้นอย่าเข้าใจผิดอย่างแรกเลยอย่าเข้าใจผิดว่าเฮ้ยการที่ฉันเป็นโสดมาจากพระเจ้าพระเจ้า ให้ฉันเป็นโสดหรือว่าให้ฉันเกิดมาในสภาพนี้ไม่ใช่เลยครับผมอยากจะเปลี่ยนวิธีคิดของเราใหม่ในวันนี้ คืออยากจะบอกวิธีการคิดถ้าน้องเป็นโสดอยู่นะแล้วน้องน้อยใจชีวิตตัวเองนะเฮ้ยทำไมหนูไม่ได้แต่งงานทำไมหนูไม่เหมือนกับคนอื่นอยากจะให้วิธีคิดแบบใหม่คืออย่างแรกการที่คุณเป็นโสดนั้น ไม่ได้หมายความว่าคุณจะเป็นโสดตลอดไป คุณอาจจะเป็นโสดณเวลานี้ในฤดูของชีวิตของน้องณช่วงเวลานี้พระเจ้าอาจจะมีเขาเรียกว่าน้ำพระทัยของพระองค์ให้น้องทำลงทุนชีวิตกับคนอื่นหรือลงทุนชีวิตหรืออยากพระเจ้าอยากจะใช้น้องทำอะไรณช่วงเวลาปี2ปี3ปี4ปี5ปีไม่รู้มีอาจารย์คนหนึ่งนะเป็นโสดมาจนถึงอายุแบบ45แล้วอาจารย์คนนี้ก็แบบรอคอยน้ำพระทัยพระเจ้าหล่อเล่นกีตาร์แบบเท่มากๆเลยนะพี่แบบโอ้โหทำไมคนนี้ไม่แต่งงานสักทีปรากฏว่าเขาแต่งงานอายุเกือบ50นะแต่เป็นคนที่พระเจ้าประทานให้จริงๆแล้วเป็นคนที่แบบโอ้โหเหมาะสมกับเขามากเขาก็รอคอยน้ำพระทัยพระเจ้าเพราะฉะนั้นการที่คุณเป็นโสดอาจจะเป็นแค่ฤดูหนึ่งของชีวิตคุณ เอาเปลี่ยนมุมมองแบบที่สองคือ น้องต้องมั่นใจก่อนว่าชีวิตของน้องนั้นอยู่ในน้ำพระทัยของพระเจ้าคือมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับน้องอ่ะพูดง่ายๆการที่เรามาเป็นคริสเตียนการที่เราเดินตามพระเจ้าเราต้องบอกว่าพระองค์เจ้าข้าขอให้แผนการของพระองค์สำเร็จขอให้น้ำพระทัยของพระองค์สำเร็จในชีวิตข้าพระองค์น้องต้องมั่นใจก่อนว่าพระเจ้ามีแผนการที่ดีกว่าสิ่งที่เราวางแผนสำหรับชีวิตของตัวเองหลายครั้งนะตัวพี่เองนะมั่นใจว่าพระเจ้าควรจะทำอย่างนี้คือพาพี่ไปมหาวิทยาลัยให้ full scholarship ให้พี่เรียนแบบ4 ปีฟรีที่มหาลัยดังได้เตะบอลได้แต่พระเจ้ากลับ cancel scholarship พี่นี่น้อยใจพระเจ้ามากปรากฏว่าพี่ได้ไปโรงเรียนมหาลัยที่หลังเขาบ้านนอกแบบสุดๆเลยนะคือนักเรียนแบบ100 คนแต่ละคนก็แบบพูดแบบภาษาแบบภาษาอังกฤษที่แบบ country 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 พี่ก็แบบรับไม่ได้นะแต่ในที่สุดปรากฏว่าเป็นโรงเรียนที่พี่ได้พบกับพระเจ้าเป็นโรงเรียนที่พี่ฝึกฝนของประทานของพี่คือเป็นน้ำพระทัยพระเจ้าในชีวิตพี่พี่เลยค้นพบว่าสิ่งที่พระเจ้าตรัสเตรียมในชีวิตพี่นะคือเจ๋งกว่าดีกว่าขอบอกนะโคตรเท่ที่พระเจ้าไกด์พี่นำพี่และพี่อยากจะบอกว่าการที่น้องเป็นโสดนะตอนนี้อาจจะเป็นน้ำพระทัยของพระเจ้าณช่วงเวลานี้สำหรับน้อง อีกสิ่งหนึ่งที่อยากจะให้น้องตระหนักแล้วก็ตื่นขึ้นขอสกิปแป๊บหนึ่งนะอาจารย์เปาโลยืนยันบอกว่าถ้าน้องแต่งงานไปน้องอาจจะยังไม่แต่งงานน้องเลยไม่รู้ความทุกข์ขอพี่ระบายแป๊บนะความทุกข์ของคนที่แต่งงานแล้วนะพี่แต่งงานมา16ปีนี้พี่แบบพี่เข้าใจอาจารย์เปาโลอาจารย์เปาโลบอกข้าพเจ้าเนี่ยเป็นห่วงพวกท่านนะเพราะคนที่แต่งงานเนี่ยมันจะพะว้าพะวงมันจะไม่ได้แบบคล้ายๆกับว่าทำตามใจความพอใจของพระเจ้าได้เต็มที่เพราะว่าแต่ละคนก็พะว้าพะวงข้อ33นะบอกว่าแต่ละคนพะว้าพะวงสิ่งของในโลกนี้เพื่อให้เป็นที่พอใจของภรรยาคือพี่เป็นศิษยาภิบาลใช่ไหมทำงานเต็มเวลาให้กับพระเจ้าแต่พี่ก็ยังต้องแบ่งเวลาของพี่ให้กับภรรยาบางทีเนี่ยมันมีเขาเรียกว่าเป็นข้าสองเจ้าบ่าวสองนายจริงๆคือแบบบางทีก็ต้องเลือกระหว่างกลุ่มเซลล์ prayer meeting กลุ่มอะไรกับ ภรรยาเมียนั่งน้อยใจ ที่พี่รับใช้พระเจ้าพี่นี่บางทีก็เลือกไม่ถูกพี่ก็ต้องรู้สึกว่าพี่ต้องเอาใจเมียด้วยและในทางเดียวกันพี่ก็ต้องเอาใจพระเจ้าด้วยพี่ก็บางทีก็เป็นทุกข์นะเข้าใจอาจารย์เปาโลเวลาอาจารย์เปาโลบอกว่าข้าพเจ้าหวังว่าทุกคนจะเป็นอย่างข้าพเจ้าคือไม่ต้องแต่งงานทำงานรับใช้พระเจ้าเต็มเวลา16 ปีที่แต่งงานมาถามพี่หน่อยอ่ะน้องช่วยถามพี่หน่อยอยากเป็นโสดไหม โอเคคำตอบถ้าเลือกได้ย้อนเวลากลับไปได้ ขอไม่ตอบนะครับขอ ละไว้ในฐานที่เข้าใจ คือเป็นโสดก็มีข้อดีจริงๆคือพี่ก็จะรับใช้พระเจ้าแบบ ก้มหน้าก้มตาพี่ไม่ต้องให้เวลาให้ความสนใจอะไรโฟกัสเลย แต่การที่แต่งงาน ก็เป็นการที่พี่เข้าใจถึงความรักของพระบิดาที่มีให้กับลูกการที่พระเจ้าเรียกเราว่าเป็นเจ้าสาวของพระองค์มันทำให้เข้าใจถึงมุมมองของพระคัมภีร์ที่ลึกซึ้งมากคือมันมีทั้งข้อดีข้อเสียเพราะฉะนั้นอย่าน้อยใจว่าพระเจ้าจะให้น้องเป็นโสดหรือเป็นโสดณตอนนี้หรือเป็นโสดตลอดไปหรือจะแต่งงานหรือแต่งงานแล้วอยากเป็นโสดอย่างพี่หรืออะไรก็ตามน้องอาจจะ ไม่ว่าจะอยู่ในสถานภาพใดขอให้จำไว้ว่าชีวิตของน้องต้องอยู่เพื่อพระเจ้าเท่านั้นอย่ามองการแต่งงานว่าทำให้น้องมีความสุขอย่ามองว่าเป็นโสดแล้วทำให้น้องมีความทุกข์แต่ขอพระเจ้าได้รับเกียรติในชีวิตของน้องทุกคนไม่ว่าจะโสดไม่ว่าจะแต่งไม่ว่าจะอยู่ในสถานภาพใด ข้าแต่พระบิดาเจ้าข้าพระองค์ขอบพระคุณพระองค์เหลือเกินที่พระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยรอดที่ลงมาเกิดในโลกนี้ใช้ชีวิตให้เราดูเป็นตัวอย่างและพระองค์ก็ยังเป็นโสด ข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ใช้ชีวิตอย่างโฟกัสอย่างมีจุดประสงค์เป้าหมายเดียวของพระองค์คือที่ไม้กางเขนและการเป็นขึ้นจากความตายข้าพระองค์ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ใช้ชีวิตเราดูเป็นตัวอย่างว่าพระองค์มีความสุขยังไงพระองค์สร้างคนยังไงพระองค์มีภารกิจที่ชัดเจนยังไง และในวันนี้ขณะที่เราฟังพอดแคสต์นี้อยู่ขอพระองค์ทรงทำอย่างเดียวกันในชีวิตของน้องๆไม่ว่าจะแต่งแล้วหรือเป็นโสดก็ตามขอที่ไม้กางเขนของเราจะชัดเจนขอที่การที่เราจะเดินไปที่ไม้กางเขนแบกมันตามพระองค์ไป จนถึงวันที่พระองค์จะรับเรากลับไปเป็นภารกิจที่พระองค์ทรงเรียกเราแต่ละคนจริงๆขอชีวิตของเราอยู่เพื่อการถวายเกียรติแด่พระองค์ไม่ว่าเราจะเป็นยังไงในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พี่ในฐานะผู้ให้คำปรึกษาคู่แต่งงานก็อยากจะขอพระเจ้าอวยพรน้องๆทุกคนแล้วพบกันใหม่ใน episode หน้าหวังว่าคนโสดจะยิ้มได้ใน episode นี้นะครับสวัสดีครับ And that's the secret recipe for love.
ติดตาม Mustard Seed Podcast ได้ทางเว็บไซต์ Mustard Seed YouTube Spotify และทุก Podcast Player ที่คุณคุ้นเคย